อ่ะบี อันนี้เกมอะไรต่อไป
ปาลูกโป่ง
ต่อลูกโป่งครับ
ลูกโป่งปาระเบิดอันนี้เขาเรียกว่าลูกโป่งปาระเบิด
ลูกโป่งระเบิด
เดี๋ยวจะให้เด็กๆปาลูกโป่งใส่กำแพงนะครับ เดี๋ยวนี่เพราะว่าไม่ให้ปาใส่กันเดี๋ยว
เดี๋ยวเจ็บ
เดี๋ยวเจ็บ
กำแพงห้ามข้ามไปนะ
อ่ะนับหนึ่งถึงสามปาได้เลยนะหนึ่งสองสามเอาบีมปาเตวานาวาปาเลยอ้าว เตวาย่าปาเลยไปฝั่งนู้นปาเตี้ยๆ
เตี้ย เตี้ยหน่อย
ไม่แตกอ่ะ
ไม่แตก
แรงแรงแรงน้องบีมแรงแรงเลยน้องบีมแรง
ต้องปาใส่พื้นถึงจะแตก
เอาปาใส่พื้นงั้นปาใส่พื้นปาใส่พื้น ปาใส่หญ้าบีมอ่ะปาอย่างนั้นแหละอ่ะ
ปาใส่พื้นจะแตก เนี่ยอย่างเงี้ย นี่วางอย่างงี้
เตวาปาเตี้ยๆเดี๋ยวข้ามไปบ้านเขา
ไม่ปาไป
เอาเฟรมเนี่ย
เร็วหมดยังรีบปา บีมปาใส่พื้นก็ได้บีม อ่าน้องบีมปาน้องบีมปาใส่หญ้าเลย
เออนั่นแหละ
บีมเนี่ยหยิบมาปาให้หมด
ปาไหมปาไหมเออ
หมดยัง หมดแล้วเอาบีมเหลืออีกลูกหนึ่งของแม่ปลาใส่พื้นเลยลูก อ่าหมดแล้ว
ปลาใส่กำแพงมันจะไม่ค่อย
ปลาใส่กำแพงไม่แตกมันกระเด้ง
แต่ถ้าปลาลงพื้นเนี่ยจะแตก
เลยให้น้องๆปลาใส่พื้นกัน
นี่ร่องรอย
<laughs> น้ำกระเด็นใส่กล้องเลยอ่ะ